สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์จ้า มื้อนี้ <coughs> มีคนเอาปลามาขาย ปลาขาวบ่แม่ สวยสวย สวยมากๆ แม่ก็เลยซื้อไว้ 2 โล โลละ 40 บาท เนื่องจากบ้านเราอยู่ใกล้เขื่อนนะคะ เขาเจ้าก็สิไปหาปลา ไปตึกกระดุ้ง ไปยกยอ ภาษาไทยเขาเอิ้นยกยอ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ปลาสวยมาก แล้วก็กำลังไข่ด้วยนะคะทุกคน นี่ อันดับแรกเราต้องขูดเกล็ดก่อนนะคะ ขวัญก็จะทำหน้าที่เอาช้อนขูดเกล็ดให้แม่ แล้วแม่ก็จะเอาไปแล่ไว้ตากแดด ช่วงนี้ฝนตกน่าจะได้ย่าง แล้วก็เอาไปเก็บไว้ทอดกินนะคะ เอาไข่ออก ไข่ออกไว้หมกจ้ะทุกคน ครับ สวัสดีครับ ครับ <laughs> นี่แหละ ชีวิตบ้านๆ ค่ะทุกคน วิธีการทำ ดูเหมือนแม่ทำง่ายมาก เอาไข่ออกไว้หมก เดี๋ยวให้เบิ่งอีกตัวหนึ่ง
ปลาตะกร้า
ปลาขาว
ปลาตะกร้า
วิธีการทำปลาแดดเดียว ไม่มีแดดเราก็จะเอาไปย่างไฟเดียว <laughs> แล้วก็ไปหมัก ทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เอาไปหมัก แล้วแต่ไผสิมักหมักแบบใดนะคะทุกคน ก็ปรุงให้มันพอดี แล้วก็ตากแดด ถ้ามีแดด ไม่มีแดดเราก็ใช้วิธีการย่าง เป็นวิธีการถนอมอาหารแบบโบราณนะคะ นี่เลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ